นิติกรรมคือการกระทำของบุคคลโดยชอบด้วยกฎหมายและมุ่งต่อผลในกฎหมาย ที่จะเกิดขึ้นเพื่อการก่อสิทธิ เปลี่ยนแปลงสิทธิโอนสิทธิสงวนสิทธิสงวนสิทธิและระงับซึ่งสิทธิเช่นสัญญาซื้อขายสัญญากู้เงินสัญญาจ้างแรงงานสัญญาให้และพินัยกรรมเป็นต้น นิติกรรมฝ่ายเดียวได้แก่นิติกรรมซึ่งเกิดขึ้นโดยการแสดงเจตนาของบุคคลฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียวและมีผลตามกฎหมาย ซึ่งบางกรณีก็ทำให้ผู้ทำนิติกรรมเสียสิทธิได้ เช่นการก่อตั้งมูลนิธิคำมั่นโฆษณาจะให้รางวัลการรับสภาพหนี้การผ่อนเวลาชำระหนี้ให้ลูกหนี้ คำมั่นจะซื้อหรือจะขายการทำพินัยกรรมการบอกกล่าวบังคับจำนองการทำคำเสนอการบอกเลิกสัญญาเป็นต้น นิติกรรมสองฝ่าย นิติกรรมหลายฝ่าย ได้แก่นิติกรรมซึ่งเกิดขึ้นโดยการแสดงเจตนาของบุคคลตั้งแต่สองฝ่ายขึ้นไปและทุกฝ่ายต่างต้องตกลงยินยอมระหว่างกัน กล่าวคือฝ่ายหนึ่งแสดงเจตนาทำเป็นคำเสนอ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งแสดงเจตนาเป็นคำสนอง เมื่อคำเสนอและคำสนองถูกต้องตรงกันจึงเกิดมีนิติกรรมสองฝ่ายขึ้น หรือเรียกกันว่าสัญญาเช่นสัญญาซื้อขายสัญญากู้ยืมสัญญาแลกเปลี่ยนสัญญาขายฝากจำนองจำนำเป็นต้น นิติบุคคลคือบุคคลที่กฎหมายสมมุติขึ้นให้มีสภาพเป็นบุคคล เช่นเดียวกับบุคคลธรรมดาเพื่อให้นิติบุคคลสามารถใช้สิทธิหน้าที่ ภายในขอบเขตวัตถุประสงค์ของนิติบุคคลได้ จึงต้องแสดงออกถึงสิทธิและหน้าที่ผ่าน ผู้แทนนิติบุคคล หนึ่ง นิติบุคคลตามกฎหมายเอกชนได้แก่ หนึ่ง บริษัทจำกัด ผู้ก่อการอย่างน้อยสามคน สอง ห้างหุ้นส่วนจำกัด ผู้ก่อการอย่างสามคน สาม ห้างหุ้นส่วนสามัญจดทะเบียน สี่ สมาคม ห้า มูลนิธิโดแก่นิติ สอง นิติบุคคลตามกฎหมายมหาชนได้แก่วัดจังหวัดกระทรวง ทบวงกรมจังหวัดองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น อบต อบจ กทม เทศบาล พัทยา องค์การของรัฐบาลองค์การมหาชนและอื่นๆ ความสามารถของบุคคลในการทำนิติกรรมสัญญา โดยหลักทั่วไปบุคคลย่อมมีความสามารถในการทำนิติกรรมสัญญา แต่มีข้อยกเว้นคือบุคคลบางประเภทกฎหมายถือว่าหย่อนความสามารถในการทำนิติกรรมสัญญา เช่นผู้เยาว์คนไร้ความสามารถคนเสมือนไร้ความสามารถและบุคคลล้มละลายสำหรับผู้เยาว์จะทำนิติกรรมได้ต้องรับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมต้องแสดงออก ปกติแล้วบุคคลทุกคนต่างมีสิทธิในการทำนิติกรรมสัญญา แต่ยังมีบุคคลบางประเภทที่เป็นผู้หย่อนความสามารถ กฎหมายจึงต้องเข้าดูแลคุ้มครองบุคคลเหล่านี้ ไม่ให้ได้รับความเสียหายในการกำหนดเงื่อนไขในการเข้าทำนิติกรรมของผู้นั้น